โฆษณารถที่โคตรเจ๋งที่หาดูไม่ได้แล้วทุกวันนี้ครับ ย้อนเวลาไปในปี สองพันหก ครับ ที่ยุคโซเชียลมีเดียยังไม่ดังเท่าทุกวันนี้ บริษัทรถก็แห่กันโฆษณาผ่านป้ายบิลบอร์ด ผมมองว่าเป็นอะไรที่ครีเอทีฟสุดๆ ครับ เปิดด้วย Audi เนี่ยที่บอกว่าตาเองแล้ว บี เอ็ม ดับเบิลยู กับรถ Audi เอ สี่ รุ่นใหม่ล่าสุดทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู เห็นแล้วมันยอมไม่ได้ครับ ต้องแปะรูป เอ็ม สาม อี เก้าสิบสอง พร้อมกับเขียนว่า Checkmate ทาง Audi เลยตอบกลับด้วย อาร์ แปด ที่เขียนว่าเบียร์เองอะสู้ราชาเราไม่ได้หรอกทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็เลยจัดบอลลูนลอยได้เขียนว่า Game Over พร้อมรถแข่ง เอฟ วัน กันเลยทีเดียว และไม่หมดแค่นั้นครับ ทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็แสดงความยินดีกับ Audi ที่เป็นรถแห่งปี สองพันหก ที่แอฟริกาใต้จากผู้ชนะ World Car of the Year สองพันหก และทาง Subaru ก็เอาด้วยครับ ยินดีกับ Audi และ บี เอ็ม ดับเบิลยู จากการชนะการประกวดนางงามจากผู้ชนะ Engine of the Year สองพันหก จากัวก็โดนเสือยังหนี บี เอ็ม ดับเบิลยู ทาง Benz ก็โดนเช่นกันครับ กับการบอกว่า Benz ก็มากับความสนุกความมันได้เหมือนกัน โดยการใช้รถบรรทุก Benz บรรทุกรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อีกทีหนึ่งครับแหมผมนี่อยากเห็นโฆษณาแบบนี้กลับมาจริงๆ ใครหิวข้าวแล้วกดสั่ง MacLife Official ปักตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้วครับ